สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SENSHI_Ota ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณคุณวีระชัย ที่ donate เข้ามา 36,000 วอน คุณสุภาพร 1,000 วอน คุณมนพ 1,800 วอน และคุณธีรพล 2,100 วอน ต้องขออภัยที่หายไปนานนะครับ มีภารกิจติดพันอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ หรือการที่ต้องดูแลทางบ้าน ทุกๆอย่างมันลุมเรา ผมเลยไม่มีเวลามาอัดคลิป ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมได้หายไป แต่ว่าในตอนนี้นะครับ ผมกลับมาแล้ว ใจเย็นยังไม่ถึงคิวนาย
เฮ้ย ฉันก็อยากออกโรงแล้วเหมือนกัน
ก่อนที่จะวุ่นวายไปกว่านี้ งั้นเราไปรับฟังกันต่อเลยครับ เวทมนต์โบราณที่สาบสูญตอนที่ 176 ไร้สาระสิ้นดี ผู้นำทางการทหารโรเบิร์ตได้ทุบโต๊ะและตะโกนเสียงดัง ความสำเร็จของทีโอดอร์มันมากพอที่จะทำให้เขาได้กลายเป็นหนึ่งของผู้นำหอคอย และในตอนนี้เขายังมาถึงวงกลมขั้นที่ 7 ด้วยอายุเพียงไม่ถึง 30 ปี อีกทั้งเขายังเอาชนะหนึ่งใน7เทพดาบของจักรวรรดิ ข้าเข้าใจดีท่านโรเบิร์ต อย่างไรก็ตาม ผู้ดูแลกิจการภายในของอาณาจักรเจเรมีได้โต้แย้งให้กับเขา ข้ายอมรับความสำเร็จของเขานั้นยิ่งใหญ่มาก แต่การจะมอบตำแหน่งของจอมเวทผู้อาวุโสนั้น มันจะต้องมีฐานะอื่นเป็นอย่างต่ำ ในตอนนี้เราไม่ทราบว่าจักรวรรดิกำลังวางแผนอะไรอยู่ ดังนั้นพวกเราไม่ควรจะเกิดความขัดแย้งในตอนนี้
นี่เจ้ากำลังพูดอะไรอยู่นะ
วินัยชายที่อยู่เบื้องหลังของราชอาณาจักรได้พูดขึ้น
นี่คือการมอบรางวัล ทำไมเราถึงไม่ควรจะตอบแทนวีรบุรุษหนุ่ม เขาไม่ควรจะเข้ามาในการเมือง
หลังจากที่ทีโอดอร์ได้เล่าเรื่องราวของเขาจบ และได้รับอนุญาตจากเคิร์กที่3ให้ออกไปจากห้องประชุมได้ คนที่เหลืออยู่ต่างตกอยู่ในสภาพที่น่าตกใจ อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มหารือกัน คนที่อยู่รอบโต๊ะได้แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม มีคนอย่างโรเบิร์ตต้องการที่จะเผยแพร่ผลงานของทีโอดอร์และให้รางวัลมากมายแก่เขา ขณะที่อีกความเห็นหนึ่งของเจเรมีที่คิดว่า ในเวลานี้มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับการที่พวกเขาจะเผยความสำเร็จออกมา ทั้งสองฝ่ายเริ่มเจรจากันอย่างไม่ลงตัว แต่ความคิดของพวกเขามันก็ไม่มีผิดถูก คนที่กำลังตกเป็นข้อโต้แย้งนั้นเป็นคนที่มาถึงวงกลมขั้นที่7แล้ว อีกทั้งเขายังเป็นเด็กหนุ่ม เท่านั้นยังไม่พอ เขายังสามารถที่จะฆ่าหนึ่งใน7เทพดาบของจักรวรรดิได้อีกด้วย เมลเทอร์ไม่สามารถที่จะละเลยบุคคลประเภทนี้ได้ ในทำนองเดียวกัน ความคิดเห็นของฝ่ายค้านเองก็ถูกต้อง จอมเวทระดับสูงได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม และพวกเขาไม่ยึดติดกับชื่อเสียง ดังนั้นพวกเหล่าขุนนางจึงไม่เคยรู้สึกเป็นมิตรกับพวกเขาเลย อย่างไรก็ตาม ความสมดุลดังกล่าวอาจจะพังทลายลง เนื่องจากการปรากฏตัวของทีโอดอร์มิลเลอร์ เรื่องราวที่น่าตลกนี้เกิดขึ้นเพราะคุณงามความดีของเขานั้นยิ่งใหญ่เกินไป เคิร์กที่สามหัวเราะอยู่ภายใน และเฝ้าดูการโต้แย้งของทั้งสองฝ่าย ความคิดเห็นของเขาค่อนข้างใกล้เคียงกับผู้นำทางการทหารโรเบิร์ต แต่ในฐานะของผู้ปกครองของอาณาจักร เขาต้องพิจารณาทั้งสองฝ่าย เมื่อจักรวรรดิยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นเคิร์กที่สามจึงไม่อาจตัดสินใจได้ว่า เขาจะเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความอาฆาตดีหรือไม่ เงียบ เคิร์กที่สามได้พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น และทุกคนก็เงียบลง จากนั้นเขาก็พูดต่อว่า เราเข้าใจในความเห็นของพวกเจ้า เกี่ยวกับจอมเวทชั้นหนึ่งของทีโอดอร์มิลเลอร์คำพูดของทั้งสองฝ่ายต่างมีเหตุผลของกันและกัน มันเหมือนกับที่เขาพูด ในโลกใบนี้ มันไม่ได้มีเพียงแค่ด้านเดียว และนี่ถือเป็นเรื่องปกติสำหรับทั้งสองฝ่ายที่จะถูกเลือกมาหนึ่งข้อ เคิร์กที่สามได้อุทิศตัวตนให้กับการปกครองของอาณาจักรในทุกๆวัน ดังนั้นเขาจึงคุ้นเคยกับเรื่องนี้แล้ว เขาหลับตาลงขณะที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ จากนั้นเขาก็ได้พูดขึ้น จงฟัง
พะยะค่ะ
พะยะค่ะ ตั้งแต่เวลา9 โมงเช้า จงส่งบัตรเชิญบารอนเดนนิสมาที่เมืองแห่งนี้เพื่อรับตำแหน่งเอิร์ลเมื่อเขารับตำแหน่งแล้วทีโอดอร์มิลเลอร์จะได้รับตำแหน่งมาควินส์เช่นเดียวกับที่ดินของเขาก่อนหน้านี้ จอมเวทชั้นหนึ่งทีโอดอร์มิลเลอร์จะได้รับตำแหน่งมาควินส์อย่างไม่เป็นทางการไปก่อน ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหม กระหม่อมจะทำตามบัญชาของฝ่าบาท คนอื่นๆก็ต่างพากันลุกขึ้นและโค้งคำนับให้กับเคิร์กที่สามขณะที่ชื่นชมการตัดสินใจของพระองค์ ในเมลเทอร์ เอิร์ลและมาควินส์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำแหน่งทั่วๆไป พวกเขาเป็นกลุ่มขุนนางที่สามารถมีส่วนร่วมกับกิจกรรมภายในของอาณาจักรได้ และหารือเกี่ยวกับการบริหารของรัฐ มันจะเกิดอะไรขึ้น หากว่าจอมเวทขั้นที่ 7 เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง และเข้ามาบริหารในตำแหน่งนี้ พวกขุนนางอาจจะไม่มีอำนาจเทียบเท่าในอาณาจักรอื่นๆ แต่พวกเขาจะมารวมตัวกันเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้พวกเขาสูญเสียอำนาจไปมากขึ้น พวกเขานั้นจะตอบโต้เคิร์กที่สามด้วยพลังอำนาจที่แข็งแกร่ง แล้วจากนั้นเคิร์กที่สามก็ได้พูดต่อว่า แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาที่เราต้องกังวลในตอนนี้ เคิร์กที่สามได้ยิ้มให้กับรัฐมนตรีต่างๆ เนื่องจากกฎของเคิร์กที่สามคือสูงสุด กองกำลังของเหล่าขุนนางยังคงหดตัว และผู้คนที่หยิ่งยโส ยังไม่อาจที่จะทำอะไรได้ เนื่องจากความขัดแย้งของจักรวรรดิ อย่างไรก็ตาม ทุกคนในห้องต่างรู้สึกได้ถึงมัน สงครามอันยาวนานของจักรวรรดิแอนดาสกำลังใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว อาณาจักรเมลเทอร์จะเอาชนะและรวบรวมอาณาเขตทั้งตอนเหนือจนหมดสิ้น พวกเขาอาจจะชนะ หรืออาจจะพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นเช่นใด มันก็ไม่มีทางเลือกสำหรับพวกเหล่าขุนนาง พวกเขาไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงการสูญเสียอำนาจไปได้ ทีโอดอร์เป็นคนที่ไม่สนใจเกี่ยวกับอำนาจหรือความมั่นคง แต่เขาเต็มใจที่จะรับตำแหน่งขุนนาง เพื่อที่จะย้ายครอบครัวของเขามายังเมืองหลวงที่มีความปลอดภัย เคิร์กที่สามได้พูดต่อว่า เอาล่ะ ทุกอย่างได้ถูกตัดสินแล้ว จอมเวทชั้นหนึ่งทีโอดอร์มิลเลอร์จะได้รับรางวัลและกลายเป็นผู้นำหอคอย ผู้ที่ดูแลเรื่องนี้ เราหวังว่าเจ้าจะไม่มีคำโต้แย้งใดๆ และข้าได้ตัดสินใจไปแล้ว พวกเราจะทำตามคำบัญชาของฝ่าบาท มันไม่มีใครที่จะโต้แย้งกับพระองค์เลยสักคน ในความเป็นจริง เจเรมีมีความกังวลว่าทีโอดอร์จะก่อให้เกิดความวุ่นวายภายในอาณาจักรแห่งนี้ เขาไม่ต้องการที่จะขัดขวางทีโอดอร์จากการที่ได้รับรางวัลที่ดี เคิร์กที่สามยิ้มด้วยความพึงพอใจกับคำตัดสินที่เป็นเอกฉันท์ จากนั้นเขาก็หันไปหาบัลลังก์และกล่าวว่า มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรานึกขึ้นได้ ผู้นำจากบลูทาวเวอร์ ฝ่าบาท บันเดลแอตแลนคัตได้ตอบกลับโดยเร็ว เวโรนิกาเป็นยังไงบ้าง การลาดตระเวนแถวชายแดนยังไม่เสร็จอย่างนั้นหรือ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเช่นนั้น จากการรายงานเมื่อวานนี้ เธอจะกลับมาในอีก1 สัปดาห์ข้างหน้า เวโรนิกามักจะดูเหมือนคนที่เห็นแก่ตัว แต่เธอก็เป็นคนที่จริงใจ เช่นเดียวกับตอนที่บันเดลได้เคยทำเมื่อปีที่แล้ว เวโรนิกากำลังกลับมาจากการสำรวจทางชายแดน มันถือเป็นจุดที่เมลเทอร์และจักรวรรดิได้เชื่อมต่อกัน อย่างไรก็ตาม เคิร์กที่สามได้ยินคำตอบและเกิดคำถามขึ้นภายในใจ ผู้นำของไวท์ทาวเวอร์พะยะค่ะฝ่าบาท ข่าวนี้ถึงหูของเวโรนิก้าหรือยัง เคิร์กที่สามหมายถึงการกลับมาของทีโอดอร์ ออตตาเข้าใจได้ทันทีและพยักหน้าให้กับเคิร์กที่สาม บางทีมันอาจจะเข้าหูของเธอแล้วกระหม่อมได้บอกกับหน่วยข่าวกรองให้ส่งข่าวให้กับเธอแล้ว เนื่องจากเธอยังจัดความสำคัญของเรื่องนี้ให้อยู่ในระดับที่สูงสุด <laughs> บันเดลและเคิร์กที่สามต่างต้องหัวเราะออกมาพร้อมกัน เราคาดเดาว่าเธอคงจะกลับมาภายใน3 วัน บันเดลเองก็คิดเช่นนั้น ชายทั้งสองคนได้คิดเอาไว้แล้วว่า เวโรนิก้านั้นจะทำเช่นไรเมื่อเธอได้ยินข่าวนี้ ข่าวของจอมเวทขั้นที่ 7 คนใหม่ และการเสียชีวิตของหนึ่งใน7เทพดาบของจักรวรรดิความวุ่นวายนี้จะรุนแรงมากแค่ไหน นอกจากนี้มันจะกลายเป็นสิ่งเลวร้ายยิ่งกว่าเมื่อเวโรนิกาได้กลับมายังเมืองหลวง พวกเขาอดที่จะปวดหัวไม่ได้เมื่อคิดเช่นนั้น ในขณะนั้นเอง ออตตาก็ได้กระซิบกับเคิร์กที่สามที่ยืนอยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่ก้าว มันทำให้ชายทั้งสองคนต้องวิตกกังวล ฝ่าบาทมีคำขอร้องจากผู้นำของเยลโล่ทาวเวอร์ เคิร์กที่สามรู้สึกสับสนกับคำพูดที่ฉับพลันเช่นนี้ สีหน้าของเขาบ่งบอกได้ว่า เขาต้องการรายละเอียดที่มากกว่านี้ ออตตาจึงพูดต่อว่า ผู้นำจากเยลโล่ทาวเวอร์ เขาต้องการจะพบกับทีโอดอร์มิลเลอร์ กระหม่อมควรจะจัดการอย่างไร เคิร์กที่สามทำสีหน้าที่ประหลาดใจ เขาไม่สามารถที่จะซ่อนความสับสนเอาไว้ได้ ผู้นำจากเยลโล่ทาวเวอร์ที่แสนจะลึกลับ เขาเป็นผู้ที่ยังเก็บตัวเงียบ แม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าของบัลลังก์คนถัดไปก็ตาม ดังนั้นเคิร์กที่สามไม่อาจจะเดาสาเหตุที่ทำให้เขาสนใจในตัวของทีโอดอร์ได้ อย่างไรก็ตาม ผู้นำของเยลโล่ทาวเวอร์นั้นแตกต่างไปจากผู้นำหอคอยคนอื่นๆ เคิร์กที่สามไม่ต้องการที่จะตอบกลับและพยักหน้าก่อนที่จะเร่งเสียงของเขาขึ้น ทุกคนจงฟัง เมื่อสายตาของทุกคนได้จับจ้องมาที่เขา เคิร์กที่สามก็ได้ประกาศออกมา นอกจากการเลื่อนขั้นให้กับจอมเวทชั้นหนึ่งทีโอดอร์และบารอนเดนนิส เรายังขอสั่งห้ามให้ทุกคนเข้าใกล้ตัวของเขา ในช่วงเวลานี้ เขาเป็นวีรบุรุษที่มีคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่ เราอยากให้เขาได้พักผ่อนใจอย่างสงบตามคำบัญชาฝ่าบาท
ตามคำบัญชาฝ่าบาท
ออตตาเข้าใจในความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำสั่งนี้ดี และยิ้มออกมา นี่คือคำตอบของเคิร์กที่สามที่ได้รับการร้องขอจากผู้นำของเยลโล่ทาวเวอร์ มันเป็นการพิจารณาของเคิร์กที่สามผู้ที่ยุติการพบปะกับทีโอดอร์มิลเลอร์ เขาต้องการให้ทีโอดอร์สามารถพักผ่อนได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ในอีกด้านหนึ่งทีโอดอร์ได้กลับไปยังห้องของเขา หลังจากที่พบปะกับบุคคลชั้นนำของเมลเทอร์ เฮ้ย ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะ เขาไม่ใช่วีรบุรุษที่สามารถกล่าวอะไรได้ดีนะ ทีโอดอร์ได้มาถึงวงกลมขั้นที่ 7 และเขาก็เป็นแค่เพียงชายหนุ่มอายุ 30 เขาไม่สามารถที่จะสงบนิ่งได้ เมื่อเผชิญหน้ากับกษัตริย์และผู้นำหอคอยทั้งสองคน มันโชคดีที่เขาไม่ได้พูดอะไรติดอ่าง หรือพูดอะไรติดขัด ขณะที่เขาบอกเล่าเรื่องราวของเขา นอกจากนี้เขาจะต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทำไมกัน ทีโอดอร์เริ่มที่จะผ่อนคลายเมื่อเขามองไปรอบๆห้อง เวลาได้ผ่านมา1 ปีแล้ว แต่ว่าห้องของเขามันยังสะอาดอยู่เหมือนเดิม ทำไมห้องของเราถึงสะอาดแบบนี้ล่ะ มีใครบางคนคอยดูแลมันอย่างดี ทีโอดอร์ทำความสะอาดห้องของเขาก่อนที่จะออกไปจากเมลเทอร์ และในตอนนี้มันก็เหมือนกับตอนที่เขาเพิ่งจะออกไป มันไม่มีคราบฝุ่นบนชั้นวางหนังสือ ขณะที่เตียงของเขามีกลิ่นหอมราวกับผ้าปูที่นอนที่ได้รับการซักและตากแดดมาแล้ว เขาเปลี่ยนเสื้อผ้า เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะนอนหลับได้ในทันที ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว พวกมันได้จางหายไป ฉันได้กลับบ้านแล้วสินะ เมื่อย้อนนึกถึงอดีต มันเป็นการผจญภัยที่ดูบ้าบอ เขาได้พบกับศัตรูทันทีหลังจากที่ข้ามชายแดน มีโชคลาภที่ไม่คาดฝันในการประมูลใต้ดิน และเขาได้ยั่วยุกลุ่มการค้าออคุส รวมไปถึงการกระตุ้นให้พวกวอลล็อกรู้สึกโกรธแค้น จากนั้นเขาก็หนีไปยังหมู่เกาะโจรสลัด เขาได้พบกับอควาโล มังกรสมุทรที่กำลังซ่อนตัวอยู่ อีกทั้งการต่อสู้กับอัตตาในท้องทะเล สิ่งที่เกี่ยวกับเขาทั้งหมดนี้ มันไม่มีใครคาดคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับจอมเวทคนหนึ่ง และท้ายที่สุดก็คือการเผชิญหน้ากับปรมาจารย์ดาบ อีกทั้งยังต้องต่อกรกับดาบเทพเจ้า ต่อให้จอมเวทคนนั้นมีถึง9ชีวิต มันก็ดูจะเป็นชีวิตที่สูญเปล่า แต่สำหรับทีโอดอร์ได้เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส เขาได้สูญเสียบางอย่าง แต่มันก็แลกกับประสบการณ์ที่เขาได้รับมา ความตึงเครียดที่เขาได้รับทั้งหมดนั้นถูกปลดปล่อยออกมา เขาได้ทิ้งตัวลงบนที่นอน ร่างกายที่เหนื่อยล้าของเขาได้ถูกชำระล้าง ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ชีวิตในหอคอยเวทมนต์ของเขาจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เขาต้องพบปะกับซิลเวียและมองหาเกี่ยวกับสูตรเวทมนต์ ทฤษฎีและเหตุการณ์ที่เพิ่งถูกพัฒนาในอาณาจักรแห่งนี้ มันคือความรู้ใหม่ของเขา การพบกับซิลเวียในวันข้างหน้า มันจะเป็นเช่นไร อีกทั้งเขายังต้องเตรียมใจที่จะรับมือกับเวโรนิกา อย่างไรก็ตาม ความคิดของทีโอดอร์นั้นได้สิ้นสุดลง เปลือกตาของเขาค่อยๆขยับช้าลง สติของเขาเริ่มที่จะหลุดลอย ลมหายใจของเขาสงบลงเรื่อยๆ ขณะที่หยุดคิดเรื่องต่างๆ ใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกได้หายไป ในตอนนี้มันถือเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเป็นอย่างมาก และในจังหวะนั้นเอง
วู้ทีโอ
มิตตาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นบนหมอนสีขาวและนอนกลนคู่กับเขา มิตตานั้นหลับตั้งแต่ออกจากอาณาจักรของโซดุล ทีโอดอร์ไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ ร่างกายของมิตตาเริ่มที่จะโตขึ้น ตาไม้ของเธอมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น มิตตาได้ละเมอออกมาหลังจากที่หลับไหล มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะน้ำลายของเธอกำลังไหลออกมา ตาไม้บนหัวของมิตา มันกำลังแตกออกมาเป็นสองส่วน และบางอย่างกำลังโตขึ้นจากตรงกลางของเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้โลก ในตอนนี้ ดอกไม้ได้เติบโตขึ้นจากตาไม้ อย่างไรก็ตาม เทียดอร์กำลังนอนหลับอยู่นั้นยังไม่ทราบถึงเรื่องนี้ ฟังนิยายกันจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ